ค่ะพี่น้อง ไปหาบักม่วงกันค่ะ ไปเก็บบักม่วงมาเฮ็ดยำบักม่วงกุนเชียงกินแซ่บๆค่ะพี่น้อง เก็บบักม่วงกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจจะพามายำมะม่วงกุนเชียงค่ะ เป็นยำมะม่วงใส่กุนเชียงเนาะพี่น้อง เป็นยำรวมมิตรเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ จ้ะมาทำกันเลยจ้า อันนี้ก็จะฝานไว้ก่อนเนาะพี่น้องฝานแล้วเราก็จั่งยำเนาะค่ะเนาะ หรือจะเอารวมกันก็ได้แล้วแต่เด้อ หรือจะตัดไปเลยตัดแล้วค่อยมายำมายำมะม่วงกันเด้อจ้ะเด้อ ฝานก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝานทีละขั้นตอนจ้า เป็นยำมะม่วงกุนเชียงเด้อพี่น้องจ้า อันนี้มะม่วงก็ได้จากบ้านป้าค่ะมะม่วงสดๆเลยเนาะจ้ะเนาะเก็บจากต้นเลยจ้า เท่าไหร่แล้ว
40ฮะ จะ50แล้ว
พอละพอก่อน
โอเค
ตัดออก มาจ้ายำมะม่วงกันค่ะก็จะมีน้ำสะอาดมีน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะเนาะ เราก็จะละลายให้เขา เหนียวๆก่อนนะคะน้ำยำก็ต้องเหนียวเด้อพี่น้องมันก็จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ น้ำต้มสุกจ้า มาละลายกับน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะเราก็ใส่อีกก็ได้จ้ะน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อยก็ได้จ้ะ บางบ้านเขาเจ้าชอบ ใส่ตามชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้เราก็จะปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปนำเด้อจ้าพี่น้องเพื่อความนัวเด้อจ้า บางบ้านบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ พี่น้องชอบก็ใส่เนาะค่ะเนาะน้ำปลา ก็จะเป็นรสดี นี่ค่ะ เพิ่มความหอมนะจ๊ะแซ่บๆอาหารบ่มีสูตรตายตัวเนาะพี่น้องจ้ะเอาตามเราชอบเลยเนาะจ้ะเนาะเราชอบเราก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ จ้า โคเล่โคเล่ไปค่ะเราก็จะใส่ น้ำปลานำเด้อพี่น้องน้ำปลาใส่ไปแล้วอันนี้ก็เป็น พริกเนาะค่ะเนาะปิดพัดลมก่อน อันนี้เป็นพริกเด้อจ้ะ บ่ต้องใส่เผ็ดเนาะพี่น้องเราบ่มักเผ็ดเราก็บ่ต้องใส่เผ็ดเนาะจ้ะแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็จะใส่เป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็จะมี เป็นกุนเชียงเนาะค่ะเนาะกุนเชียงอันนี้แม่รวนหรือว่าเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาใส่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีผัก มีหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะแล้วก็ต้นหอมนิดหน่อยค่ะเพิ่มความหอมนะจ๊ะเนาะเอาตามเราชอบเลยเด้อพี่น้องค่ะ ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ มีปลากรอบด้วยนะคะมีใส่ปลากรอบด้วยนะคะปลากรอบแล้วก็ เป็นถั่วลิสงจ้ะมาใส่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยำมะม่วงค่ะ เป็นยำมะม่วงกุนเชียงเด้อพี่น้องเป็นกับก็ได้เป็น กับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้เนาะพี่น้องสามารถกินได้ แล้วแต่สิประยุกต์เอาเนาะจ้ะ ถ้ามันยาวหนูก็ตัดแล้วก็ถ่ายใหม่ก็ได้เด้อ
ได้
สามหนูก็ตัดเลย
โอเค
นี่ค่ะพี่น้อง เราก็จะ ใส่เป็นกุนเชียงนะคะอันนี้เป็น ปลากรอบ ปลากรอบกับถั่วลิสงนะจ๊ะ ปลากรอบถั่วลิสง นี่ค่ะ เอาตามเราชอบเลยเด้อพี่น้องค่ะบ่ยากเนาะค่ะเนาะเอาตามเราชอบเลย เพราะว่าทำอาหารเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ นี่ก็จะเป็น อ๋อพี่มาดามสุยค่ะ มาค่ะทำอาหารค่ะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจค่ะ อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะพระเอกของงานเนาะ เป็น ยำมะม่วงกุนเชียงจ้ะ แล้วก็นี่เห็นไหมสีจะสวยงามเลยพี่น้องจ้ะ สวยงามมากพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ใส่ผักลงไปเลย สวยงามมากพี่น้องเนาะ กี่นาทีแล้วอ่ะ
น่าจะได้3-4 นาทีแล้วจ้ะ
โอเค แม่ก็จะจัดเสิร์ฟใส่ตรงนี้ค่ะ ปิดไว้ก่อนค่ะนี่ค่ะได้แล้วค่ะพี่น้อง เป็นยำมะม่วงกุนเชียงเนาะค่ะ ยำมะม่วงปลากรอบกุนเชียงเนาะค่ะสิวางสั่นก็ได้เนาะ แซ่บๆกันเลยพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะได้แล้วค่ะ เอากลับมาตักใส่กันเลยเด้อจ้ะเด้อ หอมๆพี่น้อง หอมค่ะกุนเชียงหอม ไปค่ะหอมมะม่วงเนาะค่ะเนาะ มะม่วงจากต้นสดๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปซื้อหาเนาะจ้ะเนาะ ป้าที่แม่โจลงคลิปไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวว่าพี่น้องเดี๋ยวว่า โอเค เดี๋ยวนะแม่จะเอากุนเชียง เอาหอมประดับด้านบน โอเคค่ะคลิปนี้แม่โจกะ พามาทำ ยำมะม่วงปลากรอบใส่กุนเชียงเนาะค่ะพี่น้องเป็น ยำมะม่วงกุนเชียงเด้อพี่น้องมีปลากรอบนำด้วยนะคะนะ ก็ว่ายำมะม่วงปลากรอบกุนเชียงแหละเนาะพี่น้องนะ <laughs> คลิปนี้ก็ ทำอาหารเป็นกับข้าวเป็นกับแกล้มก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่พี่น้องสะดวกเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมช่องแม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะฝากช่องแม่โจ้ Channel นำแน่เด้อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า